โยโยโยสวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจคลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจเจษฎาเช่นเคยครับแล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้ครับที่ต้องจัดไปก็คือ ไลน์ แอดของเรานะครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ วี ไอ พี ขอบคุณ เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับก่อนจะไปวิเคราะห์บอลฝากไว้ก่อนเลยนะครับวันนี้ใครดูคลิปแล้วนี่หกโมงเย็นนะครับเปิดททบห้า เอช ดี วัน กดเลขหนึ่งนะครับผมจะไปบรรยายเกมไทยลีกหนึ่งนะครับคู่ระหว่างระยองเปิดบ้านเจอตราด เอฟ ซี ครับนี่ถือว่าเป็นมิติใหม่กับการถ่ายทอดสดไทยลีกบนฟรีทีวีนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ะคืนวันนี้ครับคู่แรกไปเริ่มที่เวลาทุ่มครึ่งก่อนครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมรองบ๊วยครับจะเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้อันดับสิบสามเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมีอยู่แค่แต้มเดียวครับจากการจากการเสมอเกมเดียวครับที่เหลือนี่แพ้รวดเลยนะครับเกมล่าสุดบุกแพ้ลิเวอร์พูลมาหนึ่งต่อสองนะครับตัวหลักมีจอห์นลูนสตัมซานเดอร์เบอร์เก้ข้างหน้าเป็นโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่กับไลอันบูสเตอร์เหมือนเดิมนะครับฝั่งของแมนซิตี้เนี่ยมีแปดแต้มเกมล่าสุดบุกเสมอเวสต์แฮมในลีกมา หนึ่งหนึ่ง แต่ว่าในแชมเปี้ยนส์ลีกนี่ฟอร์มดีมากนะครับบุกถล่มโอลิมปิกมาร์เซย์มา สามต่อศูนย์ ครับสภาพทีมเนี่ยยังไม่มีเฟอร์นันดินโญ่และกุนอาเกโรนะครับแล้วก็ต้องเช็คในรายของกาเบรียลเชซุสและนาธานอาเก้ครับตัวหลักที่เหลือเนี่ยโรดี้ยูคายกูเดกันเควินเดอบรอยราฮิมเซอร์ลิงริยัตมาเลสยังเป็นตัวหลักแล้วก็อาจจะเล่นแบบ false nine ต่อไปนะครับแน่นอนก่อนเกมแมนซิตี้ถูกยกให้เหนือกว่าในการบุกมาเยือนครับคือผมมองว่าแม้ว่าซิตี้เองก็ดูแผ่วเหมือนกันฤดูกาลนี้ในเกมลีกนะครับเอาง่ายๆว่ากว่าจะชนะแต่ละเกมเนี่ยยากเหลือเกินครับแต่ทับแต่พอไปดูดาบคู่อย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ก็ฟอร์มแย่ครับคือเอาง่ายๆผมมีโอกาสบรรยายอยู่หลายเกมนะครับกองหน้าฝืดสนิทเลยครับถ้ามาทรงนี้แมนซิตี้ไม่กลัวเลยครับจะบุกมาถล่มขาดถึงสองประตูได้ให้เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่ต่อมาไปที่เวลาสามทุ่มครึ่งครับบุนเดสลีกาเยอรมนีครับโคโลนจะเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นมิวนิกโคโลนมีสองแต้มจากการเสมอสองแพ้สามยังไม่ชนะใครนะครับเกมล่าสุดบุกเสมอสตุตการ์ดมาหนึ่งต่อหนึ่งตัวหลักมีมาริอุสโวฟองเดดูดาอิสมาเอลจาคอบข้างหน้าเป็นเซบาสเตียนแอนเดอร์สันฝั่งของบาเยิร์นเนี่ยมีสิบสองแต้มครับเกมล่าสุดนี่เปิดบ้านถล่มแฟรงก์เฟิร์ตในเกมลีกมา ห้าศูนย์ นะครับลงเล่นกลางสัปดาห์ครับบุกชนะโลโคโมทีฟมอสโกมา สองหนึ่ง นะครับ ตัวหลักๆเหมือนเดิมครับสภาพทีมสมบูรณ์ครับโจชัวกิมมิดเลออนกอเลสกาพวกโทมัสมุลเลอร์คิงสลีย์โกมองนะครับหน้าเป้าจะเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เหมือนเดิมครับสถิติที่ผ่านมาบาเยิร์นมาเยือนสนามแห่งนี้มักจะชนะขาดกลับออกไปนะครับ ด้วยความห่าง สอง สกอร์เป็นอย่างน้อยนะครับ ซึ่งก็เท่ากับแฮนดิแคปคืนนี้พอดีครับ ผมมองว่าโคโลญไม่น่าต้านอยู่ครับ ดูแล้วบาเยิร์นจะบุกชนะแน่ครับลุ้นเม็ดสามนะครับเชียร์บาเยิร์นมิวนิกปิดท้ายที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งครับไปที่ลาลิก้าสเปนครับโอซาซูน่าเปิดบ้านเจอกับแอตเลติโกมาดริดโอซาซูน่ามี สิบ แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะแอตเลติกบิลเบาหนึ่งต่อศูนย์นะครับคู่หน้าเป็นเอริกกายาโกเล่นกับอาเดรียนโลเปสฝั่งของแอตมาดริดมี สิบเอ็ด แต้มครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเรอัลเบติส สองศูนย์ นะครับแล้วก็ลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกนี่เปิดบ้านชนะเรดบูลซาบวกมา สามต่อสอง ครับสภาพทีมจะไม่มียานิกาลาสโกนะครับที่มาเจ็บเช่นเดียวกับเดียโก้คอสตาที่เจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับตัวหลักมีโกเก้โตมาเลอมาคู่หน้าเป็นหลุยส์โซเลสกับชูอัลเฟลิกนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเจอกันสู้กันไม่ได้ครับแอตมาดริดถล่มไป ห้าศูนย์ นะครับในเกมเยือนแล้วก็เปิดบ้านชนะ สองศูนย์ นะครับสถิติคมมิดเลยครับที่ผ่านมานี่ผมมองว่าไม่ต้องคิดเยอะเลยครับเชียร์ไปที่แอตเลติโกมาดริดนะครับจะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูครับสรุปสามทีมคืนวันนี้ในคลิปนี้ชอบทีมใหญ่ที่เล่นเป็นทีมเยือนครับชอบไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้บาเยิร์นมิวนิกและแอตเลติโกมาดริดนะครับและเดี๋ยวเจอกันในคลึงเน้นทีมเดียวครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับบ๊ายบาย